ถั่วพูด้วยนะคะ ทานข้าวกันค่ะทุกคน วันนี้แค่เครียดเรื่องภัยพิบัติก็เยอะแล้วนะที่ญี่ปุ่นอะแต่วันนี้อ่านข่าวเกาหลีเหนือ เมนูผัดถั่วพูอะทุกคน ที่บ้านอากิชอบมากแบบตุนดีใจมากๆเลยนะ
How are you today? Same like me.
Yes. สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับตูนช่อง pickytoon นะคะ วันนี้ตูนได้ปลาทูตัวใหญ่มากเลยทุกคน แพ็คเนี่ย ร้อยห้าสิบบาทนะคะ ประมาณร้อยห้าสิบบาท เดี๋ยวตูนจะเอามาทำทอดมันปลาทูนะคะ แล้วก็วันนี้จะมีผัดถั่วพูกับทอดมันปลาทูเท่านั้นนะคะ เพราะว่าเมนูต้มเราอะยังมีต้มจับฉ่ายอยู่นะคะ เราก็จะมาทานเมนูเหลือจากเมื่อวานกันบ้างนะคะ ต่อไปมาแล่ปลาทูกันนะคะ เพื่อจะเลาะ เอามา แลกถูกละมาแล่ เพื่อเพื่อขูดนะคะ เราจะเลาะ ตัวกระดูกออกนะคะ กระกระดูกไอเนี่ยปลาทูต้องระวังเลยนะทุกคน มันแข็งมากนะ ต้องเช็คดีๆนะทุกคน แล้วก็ตรงกลางเลาะออกเลย แล้วก็เอาหนังออกนะคะ วิธีเอาหนังออกก็แบบนี้นะคะ ประมาณนี้ค่ะ สับ เราจะทำการลวกถั่วพูก่อนนะคะทุกคน ก็จะใส่เกลือลงไป ถั่วพูสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเอาน็อกน้ำเย็นเลยนะคะ น้ำเย็นใส่น้ำแข็งนะทุกคน ถั่วพูที่เอาใส่ทอดมัน จากนั้นก็เอาน็อกน้ำเย็นนะคะ ต่อไปเราจะมาปั่นทอดมันกันนะคะ ใครจะตำก็ได้นะ ถ้าใครอยากดูแบบที่ตำนะ ไปดูวิดีโอก่อนหน้านั้นนะคะ ทอดมันปลาอินทรีเนาะที่ตุนเคยทำ แล้วตุนก็จะใส่ตัวตะไคร้เพิ่มนะ เพื่อความหอมนะคะ ใส่น้ำตาล ออกหวานนิดนึง สองช้อน สามช้อนก็ได้ เกลือ เล็กน้อย น้ำปลา จากนั้นก็ตุนจะใส่น้ำลงไปเล็กน้อยนะคะ ตอนปั่น เพราะเนื้อปลาทูเขาจะมีความแน่นมากนะคะ แล้วก็เครื่องแกง เครื่องแกงรอบนี้ตุนจะใส่แค่ประมาณครึ่ง ตุนจะใส่น้ำลงไปเพิ่ม แล้วก็ไข่นะคะ นี่ยังไม่ละเอียดดีทีนะ จะใส่ไข่ลงไปเพิ่ม ต่อไปก็ใส่มะกรูดกับตัวกะเพรานะคะ แล้วก็คลุกให้เข้ากัน อ้อลืมด้วย ใส่ตัวถั่วพูด้วยนะคะ วันนี้ตุนมีปัญหากับกล้องมากเลยทุกคน กล้องแป๊บๆเดี๋ยวก็ดับแป๊บๆเดี๋ยวก็ดับอ่ะ ต่อไปก็แบ่งนะทุกคน ตุนทานไม่หมดหรอกครั้งเดียวนะคะ แบ่งไว้ทอดวันอื่น นี่นะคะ บี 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 เวลาเก็บ เดี๋ยวเราจะมาผัดถั่วพูกันนะคะ ตูนจะไม่ใส่น้ำมันนะ จะให้เอา จะให้น้ำมันจากหมูสับออกมานะคะ จากนั้นใส่กระเทียม แล้วก็ใส่ไข่ลงไปนะคะ จากนั้นตูนก็จะใส่ถั่วพูลงไป น้ำมันหอย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ผัดถั่วพูของเรา คนอาหารวันนี้ก็มีผัดถั่วพู แล้วก็ทอดมันของเรานะคะ แล้วก็มีต้มจับฉ่าย แล้วก็น้ำพริกกะปิจากเมื่อวานนะคะ ทานข้าวกันค่ะทุกคน อันนี้ขนมของเวียดนามนะคะ ชื่ออะไรอะ Banana Candy นะคะ ตัว นี้
No, who say so?
อืมเนี่ย อันนี้เป็น Banana Candy นะคะ ได้มาจากลูกน้องอากินะ ลูกน้องอากิให้มา เนี่ยนะ เดี๋ยวลองลองลองชิม น่าจะเป็นคล้ายๆกับกล้วยกวนบ้านเราแน่ๆเลยอะ แต่ว่ามีงา มีอะไรอะ เขาบอก Banana Candy แต่กลิ่น ginger แรงมากเลย กลิ่นขิงแบบ กลิ่นขิงแล้วก็กลิ่นมะพร้าวนะคะ แรงมาก แล้วเขาใส่อันนี้อะ งา แล้วก็มี peanut banana banana แทบจะไม่ เอ่อ กล้วยแทบจะไม่ได้กลิ่นกล้วยเลยทุกคน แต่เขาตั้งชื่อว่า banana candy นะใครเคยกินทอดมันกับน้ำพริกกะปิบ้างไหมทุกคน อร่อยนะ ทอดมันกับน้ำพริกกะปิอะที่ญี่ปุ่นตอนนี้ก็วันนี้เลยนะคะ สดๆ มีนี้แผ่นดินไหว earthquake เอ่อ what prefecture
Ishikawa.
เอ่อ มีแผ่นดินไหวที่อิชิกาวะนะ แต่ว่ายังไม่มีการแจ้งเรื่อง after shock อะไรพวกนี้นะคะทุกคน อืม แล้วก็เนี่ย ตอนเย็นเนี่ย จนถึงพรุ่งนี้มั้ง ตูนจำไม่ได้นะ ไต้ฝุ่นหมายเลขสิบสี่กำลังเคลื่อนตัวเข้าญี่ปุ่นนะคะ ก็มารอดูกันว่าจะแรงเท่ารอบที่แล้วไหม รอบที่แล้วก็คือตอนอยู่บ้านแม่นี่คือกระจกสั่น <laughs> เพราะที่ถ่ายวิดีโอให้ทุกคนดูอะ ก็คือรอบที่แล้วออกไปไหนข้างนอกไม่ได้เลยนะคะ แบบลมแรงแบบแรงมากจริงๆ เพราะว่าแรงขนาดที่พัดหลังคาโรงแรมเปิดอะทุกคนโรงแรมที่เพิ่งสร้างเสร็จนะคะ ทางที่จะมาบ้านคุณแม่นะคะ อืม แล้วก็วันนี้แค่เครียดเรื่องภัยพิบัติก็เยอะแล้วนะที่ญี่ปุ่นอะ แต่วันนี้อ่านข่าวเกาหลีเหนือ ทดสอบขีปนาวุธอะรอบวันเนี้ยเอออาทิตย์เนี้ยทุกคน ยิงสองรอบแล้วขีปนาวุธสองครั้งแล้วที่มาตกกับมาตกเอ่อทะเล ญี่ปุ่นนะคะเอาญี่ปุ่นนะแบบ คือแบบคืออยู่แบบสงบสงบไม่ได้หรอแค่โควิดอะคนก็หดหู่มากพอแล้วยังจะแบบมาเจอเหตุการณ์อะไรพวกนี้อีกอะไม่รู้เขาทำเพื่ออะไรนะตุ๊กก็ไม่มั่นใจเหมือนกันเขาทำเพื่ออะไรเรียกร้องความสนใจของประชาคมโลกเหรอ คือแบบ นายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นก็แบบ ไม่พอใจเลยแสดงความไม่พอใจเลยว่าทำไม ถึงทำอะไรประมาณเนี้ยถึงทำอย่างนี้อืม เหมือนที่ตุนอ่านข่าวเหมือนเขาจะเรียกร้องความสนใจจากสหรัฐนะคะแล้วทำไมต้องมาลงญี่ปุ่นงงมากจริงๆมายิงใกล้ๆกับไอ้น่ะชิชิมาเนะนะใกล้กับจังหวัดชิมาเนะชิมาเนะอยู่ถัดไปจากโอกายาม่าที่ตุนอยู่เองนะทุกคนแบบตุนแบบ
Far, far.
อะไรวะเนี่ย ช่วงนี้ตุนก็จะได้ยินเสียงฮอบ่อยๆนะเฮลิคอปเตอร์ฮอแบบตรวจตานะคะ อันนี้น้ำจิ้มไก่คุณพ่อบ้านชอบกินทอดมันกับน้ำจิ้มไก่ อร่อยไหม
はい。
Your family really love this, but I put that one also. Red paprika
うーん。
for color. Or they can eat all. Rico and Ko-chan really love this menu. And your grandfather. I was surprised. Ko-chan add two dish to eat. เมนูผัดถั่วพูอ่ะทุกคน ที่บ้านอากิชอบมากแบบตุนดีใจมากๆเลยนะแต่แต่ที่บ้านอากิอะตุนเพิ่มอันนี้ไปพริกหวานสีแดงนะคะเพื่อสีสันอะไรพวกเนี้ย อืม รอบแรกที่ทำให้ตอนนั้นมีหลานอยู่ด้วย หลานพี่สาวตายายพ่อแม่สามีนะคะทุกคนชอบมากหลานชายถึงแบบหลานๆอ่ะ เพิ่มสองถ้วยนะเพราะญี่ปุ่นจะเป็นถ้วยเล็กๆแยกกันนะจะไม่ได้กินถ้วยใหญ่ๆแบบเรานะคะทุกคนจะเป็นถ้วยเล็กๆแยกกันหลานตักสองรอบแบบเพิ่มสองรอบอ่ะข้าวผัดก็ชอบข้าวผัดแบบไทยหลานๆก็ชอบนะคะเพิ่มสองรอบแบบจนอิ่มเลย แบบติดใจขนาดไหนอะหลานชาย ทุกคนหลานชายเป็นคนกินยากมากไอ้นี่ย้ำนะ หลานชายเป็นคนกินยากมากนะคะ หลานชายเดินมาบอก ตุนจังทำเมนูเนี่ย ให้อีกได้ไหมให้อีกรอบได้ไหมอยากกินมากเลยก่อนตุนจังจะกลับอะวันก่อนที่ตุนจะกลับนะคะ ตุนก็เลยทำเมนูนี้ให้หลานอีกหลานชอบมากกินสองจานแบบ หลานกับตานี่ชมไม่หยุดเลย ชอบ
Oh,
โอเค
close can not good to mix ใช่ไหม
Wow, today work hard, right? So you
No.
you feel hungry เหรอ
No. ไม่รู้
No ไม่รู้ วันนี้กินข้าวเยอะเป็นพิเศษเลย
อืมกินข้าวเยอะ today same like you.
Yes.
อืมこうちゃん like this.
อืม
なんで？
I don't know why. Maybe it mm, it new taste for them. Then mom call me. She asked me about how about my allergy or something like that.
うん。
Mm. And we talk. <laughs> She's very good mother-in-law.
なんで？
She care. She take care me same like her kids.
いいですね。
How was bento today?
OK。
Everyone get smell
No.
กะปิ
Maybe ไม่รู้ No นะ。
วันนี้อาหารเบนโตะของคุณสามีตุนเป็นข้าวคลุกน้ำพริกกะปินะคะ แล้วก็ใส่ปลาทูลงไปนะ ผสมผสมแล้วก็ไข่เจียวมะระ แล้วก็พวกกระเจี๊ยบนะคะ แล้วก็มีผลไม้ มีผลไม้เป็นแพรแล้วก็ถั่วนะคะ ถามคุณสามีว่าเพื่อนในออฟฟิศเหม็นไหม แต่ตุนใส่ไปนิดเดียวนะ ใส่น้ำพริกไปนิดเดียว อืมอากิบอกไม่ไม่ไม่มีใครรู้ ไม่มีใครรู้กิน ทุกคนวันนี้ตุนก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ทุกคนหวังว่าจะชอบวิดีโอตุนกันนะคะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากเนาะวันนี้ก็ไม่มีขนมหวานนะทุกคนเดี๋ยวของหวานอีกประมาณอาทิตย์นี้พักก่อนของหวานนะพักก่อนเพราะทีรามิสุนี่ก็แบบกินแบบโอ้โหน้ำหนักขึ้น โอเค วันนี้ตุนก็ไปแล้วนะคะ ทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ตุนด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้สะใภ้ญี่ปุ่นคนนี้ต่อไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน